เพื่อนนี่สำคัญเด้อค่ะ คนอยู่ไกลบ้านเนี่ย เพื่อนก็สำคัญ เพื่อนที่ดีน่ะ อ่า มี มีก็เยอะค่ะ เพื่อนที่ เพื่อนที่แย่ก็เยอะเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องเลือก อ่า เพื่อนที่คลิกกัน คบกันสบายใจก็คบ คบบ่สบายใจก็เตะเข้าป่า เพ้ย โอ้ โล่งค่ะ โล่งค่ะมื้อนี้ จัดการขี้ออกเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้บ่ออก มันทรมานค่ะ เพราะหยังรู้อยู่บ่ค่ะ เพราะว่ากาแฟผิดสูตรค่ะ บ่ได้กาแฟสูตรมาตรฐานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ขี้บ่ออก เดิกๆดื่นๆก็ต้องนั่งเบ่งขี้ตอนเที่ยงคืนค่ะ บ่คันซั้นอึดอัดเนาะค่ะ อาหาร อาหารเย็นเป็น อ่า เป็นเนื้อค่ะ เพราะว่าเพชรบ่ค่อยมักกินเนื้ออยู่แล้วเนาะค่ะ ถามว่ามักบ่ มักกินลาบกินก้อยไปจั่งซั้น มาให้กินอาหารฝรั่ง ว้า บ่ บ่ บ่มัก ก็เลยขี้บ่ออก มื้อวานได้หมู่ค่ะ เพื่อนจินจินผู้ใจดี มาคือเก่าค่ะ เขาไปร้านไทยก็เลยฝากเขาซื้อกาแฟเนาะ ที่วัน อืม มื้อนี้ก็เลยได้ขี้ออกค่ะ ว้าย เว้าเรื่องขี้ลืมไปค่ะ ว่างั้นเนาะค่ะเนาะ สังเกตมาหลายเทื่อเป็นหยังเป็นหยัง คือตอนมาอยู่กระท่อมเนี่ย ขี้คือดำผิดปกติ งงมากเลย คิดหาสาเหตุว่าเป็นหยังเพชรคือขี้ดำแท้ แต่กี้ก็บ่ได้เอะใจเนาะ มามื้อนี้มาเอะใจ เพราะว่ามันซุมื้อซุมื้อหั้นนะ เลยนึกขึ้นได้ <laughs> ถาม ตา ถามสา ถามสามีเนาะ เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ แปลกว่าช่วงนี้เป็นหยังขี้ฉันดำแท้ <laughs> สามีบอกว่า เธอบ่เฮ็ดหยังมื้อมื้อย่างเลาะกินแต่ อ่า บลูเบอร์รี่ โอ๊ย แม่นความเขา กินแต่บลูเบอร์รี่ ลิ้นก็ดำ ปากก็ดำ จักอยู่ไสดำอีกก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อ ตรวจสอบหาสาเหตุบ่พ้อ หาหม้องบ่พ้อ คันหาหม้องพ้อสิได้มาบอกมากล่าวค่ะ อืม โอ้ เมื่อคืนนี้นั่งดึกไปหน่อยค่ะ เพื่อนมาจาก เพื่อนมาเซอร์ไพรส์ พากันนั่งจนว่าฮอดจักโมงล่ะ ฮอดจน นั่งจนฮอดตีหนึ่งค่ะ นั่งโดนขนาด ตีหนึ่งกว่าเนาะ ก็นั่งคุยกัน พระอาทิตย์ตกดินประมาณสี่ทุ่มจั่งซี้ ก็คุยกันหยองแหยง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 กันสี่คนนั่นล่ะค่ะ สี่คนห้าคนหกคนเด็กน้อย ก็อยู่แต่เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ หมู่เพชรเขาก็มีลูกสองคนคือกัน ก็เป็นแก๊งเดียวกันค่ะ ไป ไปเล่นสกีไปหยังจั่งซี้นะ ก็มีแต่เขานี่ล่ะสอนเพชรเล่นจั่งซี้ นั่นล่ะอยู่ในแก๊งเดียวกัน เด็กน้อยก็อยู่แต่เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็อยู่แต่เด็กน้อย มันก็เข้ากันเนาะ มันก็ม่วนกัน สามีเพิ่นเซอร์ไพรส์ เพิ่นบอกพวกนี้มา เพิ่นนัดกัน เพิ่นบ่บอกเพชรเดะ บ่ยอมบอกค่ะ มื้อวานนี้โมโหค่ะ พอเขาเอาไอ้เพชรไปถิ้มไว้บ้านจีนจีน เพชรก็เข้าใจว่าเขาซื้ออาหารแล้วเขาก็สิมารับแม่นบ่ค่ะ เพชรไปอัปโหลด อ่า อัปโหลดวิดีโอจั่งซี้นะ พอไป เอ๊ะ คือโดนแท้ สักพักโทรมาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ สิเอาหยังบ่อยู่บ้านว่าซั้น โอ๊ย โมโหว่าซั้นค่ะ เพราะกะว่าสิไป ไปงานเลี้ยงหมู่วันเสาร์ บอกสามีว่าปะ เราขับรถกลับวัน วันจะ วัน วันศุกร์ตอนค่ำ จั่งค่อยกลับมาตอนเสาร์ เสาร์ยามมื้อแลงจั่งซี้นะ สามีบอกว่าบ่ ก็ยังงงเป็นหยังสามีคือปฏิเสธค่ะ เครียดสามี แล้วยังมาเครียดอีกไปบ้านบ่บอกบ่กล่าวค่ะ สรุปรู้อยู่ว่าไปหยังค่ะ ไปเอาหินที่ย่างพิซซาว่าซั้น แล้วก็พอ เพชรก็เลยให้หมู่น่ะค่ะ ไปตอนแรกว่าสิไปเพื่อนจีนจีนไปส่งเค้กอยู่ อยู่ในออสโลเนาะค่ะ เพชรว่าสิไปนำ ก็เปลี่ยนใจ โอ๊ย บ่ไปดอก แวะเอาเลตดีกว่า ร้านเสื้อผ้าดีกว่า เพชรก็เลยแวะ หลังจากที่เพชรแวะแล้ว เพชรก็บอกสามีว่ามารับอยู่เอาเลตแล้วกัน เขาก็มารับเนาะค่ะเนาะ ก็รับแล้วก็ขึ้นรถบ่ปากกับสามีนะ บ่ปากคุยแต่คุยกับคุยแต่กับลูกสาว เครียดเครียดงอน ผู้เฒ่างอนก็สิเป็นจั่งซี้ แบบมึนแบบดับอารมณ์นะ ย่างซื้อของ หยิบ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 จ่ายจ่ายจ่ายดีตั่วมีเงินจ่าย <laughs> แบบดับอารมณ์อย่างแรงเลยค่ะ เกิดหยังขึ้นรู้อยู่บ่คะ มาฮอดนี่รถจอด จอดรถปุ๊บ แล้วก็มีรถตีเข้ามาข้างหลัง เพชรออกจากรถตีเข้ามาข้างหลังเพชรว่า อ้าว ไอ้นี่คือเป็นหยังคือมาจอด เพชรก็เลยว่านะ เป็นหยังคือมาจอด อ่า อ่า บ้านเราจั่งซี้นะ จอดอยู่ตรงนั้นว่ะ ก็เลยเขาก็เปิดประตูออกมาร้องก๊าก พากันกระโดดใส่กันดีใจหลาย โคโรนาเฮ็ดให้เราบ่เจอกัน พอมาเจอกัน โอ๊ย มีความสุขก็เม้ามอยหอยสังข์ ลูกชายก็ ลูกชายเขาก็ลงไปเล่นกับลูกชายเพชรอยู่ข้างล่างค่ะ ส่วนนี่ก็มีแต่เด็กน้อยแก๊งเดียวกันอายุเท่ากันเนาะค่ะ ตั้งแต่รุ่นพ่อเล่นมาตั้งแต่น้อย ใหญ่มาก็รุ่นลูกเล่นกันจั่งซี้ ก็เห็นเขามีความสุข ตอนนี้เพชรก็บ่มีไผค่ะ ลูกสาวมื้อมื้อนี้หมู่ก็สิมาอีก เขาก็บ่เอาข้อยอีก ข้อยก็สิอยู่สองตายายสี่ตายายกันอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะความสุข เฮ็ดให้เรา เอ่อ มีหมู่มีพวกเฮ็ดให้เราลืมความทุกข์ ลืมความคิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ ลืม ลืมหลายอย่างจากที่เศร้ามา พอมีหมู่มีพวกมันก็ลืมเดะค่ะ เพื่อนนี่สำคัญเด้อค่ะ คนอยู่ไกลบ้านเนี่ย เพื่อนก็สำคัญ เพื่อนที่ดีน่ะ อ่า มี มีก็เยอะค่ะ เพื่อนที่ เพื่อนที่แย่ก็เยอะเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องเลือก อ่า เพื่อนที่คลิกกัน คบกันสบายใจก็คบ คบบ่สบายใจก็เตะเข้าป่า พู้ย นะ แต่ว่าเพชรก็โชคดีมานอร์เวย์นี่มีแต่ผู้หมู่ดีดีค่ะ มีความสุข อบอุ่น ได้เฮฮาปาร์ตีกันเนาะค่ะ นี่คือความสุขอีหลีอีหลอ ครอบครัวดี เพื่อนฝูงดี มันก็เฮ็ดให้เรามีความสุขที่จะสู้ต่อไป คันเจอแต่เรื่องแย่แย่ โอ๊ย อั่น พลังลบมันก็สิแย่เดะค่ะ รู้อยู่บ่คะเพชรใช้เวลาเครียดสามีน่ะ แค่สี่สิบห้านาที เพราะว่าเขาบอกว่าอีกสี่สิบห้านาทีมารับเนาะค่ะ แค่สี่สิบห้านาทีก็ประมาณชั่วโมงกว่าล่ะค่ะ พอขับรถมานี่ก็สิบนาที สี่สิบห้านาทีเพื่อไปรับค่ะ พลังแบบหมดไปเลยค่ะ เจอหมู่แบบดีใจแรง อ่า ก็เลยบอกเขาว่าฉันขอไปนอน เอ่อ ขอไปนอนก่อน พวกเธอนั่งไปก่อน เก็บของเก็บหยังแล้วเนาะ ก็นั่งไปก่อน เพชรก็นอนฟังเพลงรีแลกซ์ เพื่อที่ล้างสมองความโมโหแฟน ความโกรธออกจากใจค่ะ แค่บ่โดนค่ะ มันเฮ็ดให้พลังลบของเพชรนี่ โอ้โฮ พลังแบบเหนื่อยตกฮวบจั่งซี้เลยค่ะ มันแย่มากเลย ดังนั้นเพชรจะบ่ค่อยเอาพลังลบเข้าตัวเองเนาะค่ะ เพชรจะเอาแต่พลังบวกเข้าตัวเอง เฒ่ามานี่เพชรการันตีได้เลยว่าทุกคนก็สิเป็นจั่งซั้น ไม่มีใครอยากได้พลังลบ เพราะหยังติคะ เพราะว่ามัน มันแย่มาก มันใช้พลังหลาย รู้สึกว่าเมื่อยเลย อ่า พอ พอเราตั้งสติ อย่างเพชรตั้งสติไปนอนเพื่อจะลบ รู้ตัวเองนะคะ เพื่อจะลบให้มันออกจั่งซี้ ถึงดีใจก็ดีใจ แต่ว่า เฮ้ย บักหัวล้านมึงเด้อ มึงเด้อ สิบักให้สับหัวจั่งซี้ มันใช้เวลาโดนแรงค่ะ ก็เลยไปนอนสิบห้านาที พอ พอสิบห้านาทีแล้ว อ้อ ผ่อนคลายก็ออกมาก็คุยกันนัวหัวม่วนอีก ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ นี่คือประสบการณ์ อ่า ความคิดลบลบของเพชรค่ะ ว่าเพชรใช้วิธีการกำจัดจั่งใดค่ะ แล้วก็เพชรบ่มักเลย อ่ พลังลบนี่ค่ะ อย่างเช่นโมโหให้ลูก โมโหให้ผัว จะพยายามบ่ค่ะ อย่างสังเกตเจ้าของ เฮ้ย ลูกคือบ่เก็บห้อง ลูกคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น ลูกคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น ลูกคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ ตอนฉันน้อยน้อยฉันเฮ็ดจั่งซั้น ฉันเฮ็ดจั่งซี้ ทำไมลูกบ่เฮ็ดตามจั่งซี้ ลูกเต้าเขาก็อธิบาย ยุคเธอแม่มะ ยุคพวกฉันจั่งซี้นะ แล้วก็ถามเบิ่งว่าลูกคนอื่นเป็นจั่งซี้บ่ บ่เก็บห้องโน่นนี่นั่น ก็แม่นค่ะ เป็นทุกบ้าน เพชรการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นทุกบ้าน แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิกำจัดเรื่องนั้นไป ก็เลยใช้วิธีปิดค่ะ หมู่ หมู่ที่คน Norway อยู่นี่ก็คือกันค่ะ เขาก็ใช้วิธีการปิดประตูบ่ต้องเห็น บ่ต้องเปิด บ่ต้องหยังจั่งซี้นะ มันก็เป็นการกำจัดพลังลบได้ดี โอเคค่ะ มื้อนี้ก็บ่เว้ามาก ใช้เวลา <laughs> ในการจ่มแล้วเพื่อจะ อ่า ได้พูดคุยกับหมู่พวกเป็นภาษาไทยเนาะค่ะ ใช้แต่ภาษานอร์สหลาย ก็เลยต้องใช้กล้อง ใช้พี่ YouTube เป็นแรงสื่อให้เจ้าของได้พลังบวกมา ได้คิดถึงบ้านนั่นล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพชรขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาติดตามชีวิตบ้านพักตากอากาศไปกับเพชร พอหลังจากนี้เพชรก็สิไปกินกล้วย กินกล้วยแล้วเพชรก็สิออกไปแล่นก่อนหมู่พวกจะตื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพชรเป็นคนตื่นเช้าค่ะ ตื่นประมาณแปดโมงเก้าโมงจั่งซี้นะคะ พวกเขาตื่นสายค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง มีพลังบวกเข้ามาในชีวิต สู้กับโรคภัยไข้เจ็บค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนในโลกนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ